พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
เลื่อนหมดเลยมอบมาก
หม่อมมาก
เนี่ยฮะดูดิมอดเห็นไหม
เดี๋ยวหนูเอาให้ดู
อันนี้ลูกบนสุดจะมีมอดเห็นไหม นี่ครับมอด มีมอดแสดงว่าไม่ถุงเอาถุงแตก
เดี๋ยวหนูเอาให้ดู โอ้ไม่ได้มีมอดธรรมดาเลย
มีมอด
<laughs> เยอะมากเลยมอด
ธรรมดาเขาเก็บข้ามปีมันก็ต้องมีมอดนะครับเราไม่ได้อบยา
จ้ะ
ครับ อบยามันจะไม่มีมอดแต่มันก็อันตรายต่อนก อันนี้มีมอดก็แบ่งๆกันกินไปครับ
โอ้ยถุงนี้กี่โลเนี่ย
50 กว่า
ทางเดินแคบมากนะคะทุกคน
โอ้ยแมวกับผมแมวเนาะ
มันเป็น หน้าบ้านหนูปลูกผักไง แล้วเนี่ยหนูทางเดินแคบมากหนูขยายผักไว้ไง พี่อ้วนเดินได้พอดี แคบมาก ดูควัน เอ้ย ดูฝุ่น พี่อ้วนบอกอันนี้มอดเยอะทุกคน
มอดเยอะเราก็คนนั้น มอดเยอะเราก็ ไม่เป็นไรมันไม่ได้เสียหายไปไหนมันก็มีแบบว่า ลอยตามน้ำไป อันนี้ส่วนหนึ่งแต่ที่ส่วนที่ลอยน้ำนี่เราจะตัด แล้วเราก็ จะเอาไปให้ไก่ นะครับแทบจะไม่มีทิ้งเลยเรา ไอ้ที่ลอยน้ำนี่คือใช้ไม่ได้นะครับ
ขายไปด้วยแล้วรุ่นนั้นหนูเกี่ยวกลับมาบ้านไงทุกคน
ข้าวฟ่างข้ามปีมอดก็ต้องกินอย่างนี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถัง เรา
มันเยอะจะเอาถังที่ไหนมาใส่นักหนา
ใส่กระสอบ ใช่
น้ำเป็นขี้โคลนเลยบ้างน่ะ
ก็ขี้มอด
อ๋อ บ้านเพื่อนๆเวลาซื้อข้าวฟ่างมาเพื่อนๆทำยังไงกันบ้างคะ
นึกว่าเปิดน้ำ
เอาก็ป๊าป๊าบอกให้ปิดน้ำ
เหรอ บอกให้ผิดเหรอ
ใช่ บ้านเพื่อนๆเวลาซื้อ เขาเรียกอะไรนะ ซื้อข้าวฟ่างแดงหรือข้าวฟ่างขาวมาอย่างเงี้ย
เขาคงไม่ซื้อเยอะอย่างนี้หรอก
ฮะ
เขาคงไม่ซื้อเยอะอย่างนี้หรอก
อ๋ออ๋อ
ถ้าซื้อ
ถุงตรงนี้คือเอาไว้ให้ไก่ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ อย่างน้อยๆบางคนเลี้ยงนกก็ต้องซื้อสัก5 โล10 โลไหมล่ะเออ
เราเก็บใส่กระปุกเก็บใส่กระป๋องเก็บใส่ถังมันก็ไม่มีมอดแล้ว
ต้องล้างน้ำกันก่อนไหม
อันนี้ มันข้ามปี บางเขาเรียกอะไรนะ บางร้านเขาก็ล้างให้แล้ว ถ้าเป็นในออนไลน์ส่วนมากเขาจะล้างนะ แต่ถ้าเราซื้อตามตลาด อย่างน้อยต้องมียาอบมอดแน่นอนเราต้องล้างเอง
แต่เดี๋ยวหนูกับพี่อ้วนจะทำอาหารขายนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้โควิดมันซาก่อน เพราะว่าบางอย่างอ่ะ เราต้องสั่งเข้ามาไง แค่วันนั้นเราซื้อข้าวเปลือกมายังแบบกว่าจะส่งได้
ขนส่งมันมีปัญหา
ขนส่งมันมีปัญหา3 วัน 4 วันก็ยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
กิน
คิดว่าจะทำอยู่ เพราะว่ามีหลายคนแล้วที่ซื้อนกเราไป หรือว่าเป็น FC ถามว่าพี่อ้วนเอาอะไรให้นกกินอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงผสมเองครับ
อืม คิดจะสั่งอยู่ค่ะ
ทุกอย่างต้องสะอาด
ก็ลอยขึ้นมาอีกเห็นปะ อันนี้ที่ลอยขึ้นมาพี่อ้วนไม่ได้เอาให้นกนะคะ เอาไปให้ไก่นะคะทุกคน ล้างน้ำที่สอง เวลาพี่อ้วนให้อาหารนกนะคะ ทุกคนมันก็จะมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาวเวลาแบบ นกเขี่ยหรือทำความสะอาดแล้วพี่อ้วนตักมาทิ้ง มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ ผู้รอดชีวิตหนึ่งต้นที่พี่อ้วนไม่ตัดทิ้งนะคะ มีช่อด้วยนะคะ ทุกคนเก็บไว้ให้นกกินได้อีกนะคะ
ทานนกกระจอกหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อเออทานนกกระจอกหรือเปล่าไม่รู้ เหนื่อยไหมคะ
สุดยอดเลย เรียบเหงื่อ ใจหนาว
<laughs> เมื่อเช้าหนาวมากบ้านเราทุกคน เดี๋ยวหนูจะหยุด เอ๊ะ เดี๋ยวหนูจะไอ้นี่ให้ดูถ่ายใกล้ๆ เม็ดกลายเป็นสี ส้ม อ่อนๆ นี่ ข้าวฟ่างส้มแล้วแหละ มันเก่าค้างปีอะทุกคน อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อน ยุคนี้ยุคประหยัดค่ะทุกคน อะไรประหยัดได้ประหยัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอน เก็บรักษาอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนเย็นนะคะ มาดูพี่อ้วนเก็บกัน ตอนนี้ก็5 โมง 6 โมงเย็นแล้วนะคะ จะ6 โมงเย็นแล้ว5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมาดูพี่อ้วนเก็บข้าวฟ่างกันนะคะ เป็นยังไงคะพี่อ้วนวันนี้ได้สักประมาณกี่โลคะ
น่าจะ100 โลได้
โอ้ล้างคนเดียวได้100 โลเลย
น่าจะได้100 โล
น่าจะได้100 โลใช่ไหม แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงมันแห้งสนิทยัง
อย่าง
ยังใช่ไหม
ต้อง สัก 2-3 แดด
2-3 แดดก็คือพี่อ้วนจะเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องเก็บไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่าเป็น100 โลเราก็ไม่มีที่จะเก็บใช่ปะล่ะ
ไปหาอะไรคุม
หาอะไรคุม
มันก็จะมีมอดที่หลงเหลืออยู่
อ่า
พอนั้นมันก็เดินแดดมันก็จะตาย
มอดอะเหรอ
ใช่
พี่อ้วนน่ะจะตาย <laughs> เพราะว่าพี่อ้วนทำคนเดียวไงหนูก็ช่วยไม่ได้ไงทุกคนหนูทำไม่เป็นอย่างเงี้ย ช่วยหยิบช่วยจับอย่างเงี้ยได้ค่ะ ต้องพี่อ้วนบอกว่าเออหยิบตรงนั้นนิดหยิบตรงนี้หน่อยหนูช่วยได้ เราใช้ครบทุกส่วนนะคะอันที่ลอยน้ำที่มันมอดกินแล้วเราก็เอาไปให้ไก่กินต่อนะคะอย่างที่พี่อ้วนบอกตั้งแต่เช้าแล้วเนาะใช้ครบทุกส่วนนะคะ ไม่ได้ทิ้ง เหนื่อยเปล่า วันนี้ทำหลายอย่างมากเลยค่ะทุกคนพี่อ้วนทำหลายอย่างมาก ตากข้าวฟ่างเสร็จก็ไปให้อาหารนกชุดนู้นนะคะให้อาหารนกเสร็จรดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้เสร็จก็คัดนกมาให้หนูถ่ายนะคะตอนนี้มีนก คัดขึ้นกรงอีกหลายตัวนะคะแต่เป็นงานลูกนกนะคะทุกคน ลูกนกในกรง อายุประมาณ6 7 8 เดือนนะคะ
โอเค
แค่นี้เหรอ
จะ หาใบคุมเพราะว่า
<laughs> เหนื่อยแล้ว
น้ำค้างแรง
น้ำค้างแรง
ใช่
ความจริงเนี่ยความจริงที่ทุกคนเขาใช้คือที่สากลใช้อ่ะคือประมาณกี่แดดหรือแล้วแต่แดดอีก
แล้วแต่ของเรา เราก็ต้องให้แห้งที่สุดอ่ะ พอแห้งที่สุดเราได้เก็บได้นานๆ
อ๋อ
แล้วก็มอดจะได้ตาย
โอเค งานชุดนี้ไม่ได้ขายนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นงานเก่าค้างปีนะคะเดี๋ยวถ้ามีอาหารนกขายเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงให้ทุกคนดูนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นงานเก่าค้างปี
เราจะผสมไว้ให้เด็กๆกิน
ใช่อันนี้คือของปีที่แล้วเราเก็บไว้ให้นกใน ฟาร์มของเราในช่องของเรากินนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนจะได้ไม่ พลาดข่าวสารช่องเรานะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะพี่ว่านพี่ว่านบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ก็มาถ่ายต่อนะคะ พี่อ้วนตากอีกหนึ่งแดดนะคะ แห้งแล้ว พี่อ้วนกำลังจะเก็บเข้าถังนะคะ เก็บเข้าถัง เอาเก็บไว้ให้นกกินนะคะ
สีดีมากเลยทุกคน สีไม่เข้มมาก สะอาดสะอ้าน แห้ง แห้งแก๊ก แห้งยังไงอะแห้งแก๊ก กระแป๋งหนึ่งประมาณกี่โลเนี่ยพี่อ้วน มันเบาเนาะข้าวฟ่างมันเบา
โอ้ไม่เบาหรอกแป่งหนึ่งก็เกือบ10 โลแล้วเนี่ย
รอ
ใช่ ได้อยู่
ได้อยู่ หมดนี่นะคะ พี่อ้วนกะว่า100 โล เห็นจะได้ ประหยัดค่าอาหารไปเยอะเลยค่ะทุกคน เพราะเรามีไว้เองมันก็ดีไงคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องซื้อเหมือนกันค่ะทุกคน ก็บอกว่าไฟดับ เอาเข้าไปเก็บในบ้านนะคะ ใส่ถัง 100 ลิตรอะค่ะทุกคน ใช่ไหมพี่อ้วน ถังลูกหนึ่ง100 ลิตรได้ไหม120แห้งแล้วก็เก็บเป็นปกตินะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่อ้วน บ๊ายบายครับ